เดี๋ยวถ้ามันมาบอกกูไม่อยู่ตรงนี้นะพี่ไอ้น้องเต้นบอยไอ้ผีเล่ตานี่เอ้ยเดี๋ยวนะไปไหน เดี๋ยวนะ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมอยู่ที่งานแล้วๆที่เดิมเลยเหมือนครั้งก่อนเหมือนคลิปที่แล้วเลยผมมาวันนี้ทั้งที่มันต้องมีความมาเกิดขึ้นแน่นอนเพื่อนๆไปไปดูกันเลยไม่ต้องพูดมากไปลุ้น
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีเนื้อหาไร้สาระ ไม่เหมาะกับคนที่หน้าบูดเหมือนอมขี้ เด็กและน้องๆหนูๆที่ขนยังไม่ขึ้น ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่ประสาทแดก
บอมเข้ามาสุดเลยเข้ามาสุดเลยนี่
มีเหลืองว่ามึงช่วยปีที่ได้ไหมเดี๋ยว นักเลงมีมีเหลืองว่านักเลงหยิกตีปีมึงช่วยปีกันนะตอนเดียวนะ ช่วยปีมากันนะช่วยมา
ยัดมันยัดมันครับเนี่ย
ตอนเดียวถ้ามันมาบอกกูไม่อยู่ตรงนี้นะ มึงช่วยกูกันนั่นมึงช่วยกูกันนั่น
ได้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 
อย่าบอกว่ากูอยู่นี่นะ
ได้ได้ได้
โอเคมันมันไม่เห็นตื่นอยู่แล้ว
เออ
มันไม่หนีเดียวเดี๋ยวเริ่มช่วยเองไงเดี๋ยวมันมา
ช่วยถือกูใจ นี่นี่มาจากไหนกันนี่
บ้าน
บ้านอยู่ไหนกันนะ บ้านอยู่หน้าปูอ๋อนี่ทีมงานเดียวกันหมดเลย ทีมงานเดียวเปื่อนกันเนี่ยเออมีคำตามมาตามหมดทูใครจะตอบคนเล็ก เดี๋ยวกูมีมีคำตามมาตามมึงนะน้องเจออะไร
ชื่อก่อไปครับ
อะ
ชื่อก่อไป
ชื่อก่อไปชื่อบงล่าหน้าข้าไปอยู่ในเกินชื่อก่อไป พี่มีคำตามตามน้องก่อไปนะว่า น้องเคยมีแฟนไหม
เคยครับ
เคยเคยออกรักไหม
เคยครับ
เคยออกรักนะ คลิปนี้พี่ไอ้น้องพูดถึงแฟนเขาซ้ำพยางซ้ำพยางมองกล้องแล้วพูด ซ้ำพยางนะพูดถึงแฟนเขานะ
กูเย็ดกูเย็ดกูเย็ดได้ตาย
ไม่เอาไม่เอาไอ้นี่ มีคำถามมีคำถามหนึ่งนะใครจะตอบ
ไอ้ไอ้นี่
ใครจะตอบนี่ชื่ออะไรนี่
เสียงครับผม
เนี่ย
อีคิวครับ
ฟิตครับ
เนี่ย
เต้ครับ
ก็เหรอ
เมกับ
ฮะ
เมกับ
นี่แม่มึงอะ นี่มาเจียวก็แม่แล้วไหมนี่
ก็แล้วครับ
ตัวใหญ่กว่าเพื่อนเลยนี่ว่านาเก่งไหมวะ
บ้านกับโจ๊ก
เอานะพี่ตั้มคนไหนดีวะตามมึงวะ เออตามมึง พี่จะให้น้องอธิบายความหมายของคำว่าแควก แควก ความหมายของคำว่าแควก
ลุงตึกก็แควกก็แควกก็แควกนี่
เหยียดแม่เจ็บเจ็บเป้กูตัว นี่แล้วโมซูรู้จักเพลงนี้ไหมโบเอเอ เออพี่ไอ้น้องเต้นโบเอตีเล่ตานี่ไอ้ เออเอาเต้นหมดนี่เลยก็ได้เลยนะเออเอาเอาหน้าพี่นับหนึ่งถึงสามนะ
เฮ้ยเต้นบ้าง
มึงเต้นโบเอตีเล่
เต้นกันตา
เอานะพอไหมจัดไปดิจัดจัดไปให้คนดูเลยสคริปต์ดิจัดไปดิจัดไปดิเอา
ผมเป็นคนเดียวผมไม่เอา
เหมือนจังอู้กว่าเลยไอ้เลยคนคนเยอะแยะ
นี่นี่นี่ก็ได้ตัวนี้ก็เล็กก็ได้
เออมึงก็ได้มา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 
ไม่ได้
เต้นเต้นตาเลยก็ได้เอา
เอา
เอาหนึ่ง หนึ่งสองสาม โอเคขอบคุณมาร์คขอบคุณน้องๆมาร์ค
ตกใจไหม
เอาเร็วนะเร็ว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 สักรูปดิ
รอกู
เอาไหมเอาไหมที่กันที่กันที่กันลง TikTok ไหมดิ เร็ววะ เร็วตาโอ้นู่นเร็วตาเบิร์ดรออยู่ ไหน ใต้คนช่วยดิ พี่มีคำตั้มมาตั้มน้องสามคนพร้อมไหมต้องพร้อมเลยแหละพี่ว่าพี่มัดมือจกเลยพี่ไม่ลอยตั้งตัว น้องเชื่อเลย ได้ไหมนุกนุกคำตั้มนุกนุก
อาจารย์ได้มา
เอาได้ก็มายืนเก๋ๆเลยนี่ได้พี่ไม่กบคอไหม
ได้ไปเกินกอง
เกินกองอ๋อเล่นเลยเดียวก็ได้กับกองอยู่เอานะพี่ตั้มน้องเคยออกหักไหม เคยออกหักไหม
เฮ้ย
เคยคลิปนี้พี่เปิดโอกาสให้น้องสักฝากถึงแฟนเก่าซ้ำไปยัง อ่า ได้ไหมนี่ชื่ออะไรกันมั้ง น้องชื่ออะไร ไม่มีชื่อนะครับเพื่อนๆน้องคนนี้เขาไม่มีชื่อนะ น้องนี่ชื่อน้องกั้มนะครับเรียกได้เลยว่าน้องกั้มถ้าเจอที่ไหนเรียกน้องกั้มน้องหัวหล่อได้เลย เอาเร็วไอ้ฝากถึงแฟนเก่าซ้ำไปยังใครก็ได้ในนี้คนหนึ่ง
จำไม่
ซ้ำไปยังเร็วซ้ำไปยังมองกล้องเร็วก็ฝากเลย
ซ้ำไปยัง
เร็ว เรียบร้อยแล้วไปไปแล้วก็งูคนคนตอบกูไปแล้ว เอ้ยเดี๋ยวนะไปไหน เดี๋ยวนะ ไอ้ฝากฝากฝากถึงแฟนเก่าก่อนตามไปยังเร็ว
โอเคนะ ไปตายโอ้
เร็ว <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไหมเอาไหม ใจเย็นๆอย่าเพิ่งกำอย่าเพิ่งกำ ซ้ำไปยังตอบ
ไปตายโอ้ไปตายโอ้
ไปตายโหงนะครับไม่ถึงปีใช่ไหมไปตายโหง มีอะไรได้มิดนี่มาจากไหนกันนะ
มาจาก
จากลันกานะพี่มีคำตามมาตามน้องๆเอาข้าวกันมาหมดเลยมาข้าวมาเลยมามามาอยากถูกตีนมานานแล้วกูข้าวมาเลยมามา อ่ะพี่มีเอาเลยก็ได้เอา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  เอาพี่มีคำตามตามน้องๆนะโอ้จังเกินกูทุกสันตีนไหมวะ พี่พี่ในนี่ใครเคยเอากักมั้ง มึงเอากักกันทั้งเพเลยนะ พี่มีคลิปนี้พี่ให้ฝากถึงแฟนเก่าซ้ำไปย่างเดียวอย่าเพิ่งพี่ให้ฝากถึงแฟนเก่าซ้ำไปย่างนะเอาแบบจัดเจนเลยนะมองกล้องแล้วพูดเลยนะให้ฝากถึงเปิดโอกาสได้แล้วเอามีอะไรฝากถึงแฟนเก่าซ้ำไปย่างเอา
เร็วๆได้แล้ว
เอา
เอาโหลได้เอาเอา เอากูโหลได้เอาเลย
โอ้ยด้วยว่า
ผมบอกไว้ดูว่า
จากกำไป
ไม่มีได้แล้วอ่ะทำที่เออกูนอนลงเนี่ย เอาเร็วเร็วเร็ว
มาเล่นมาเล่นกันมาเล่น มากันนี่
มันรีบย่างกันเลย
กูว่าน่าได้นอนตรงนี้รุงแมนกู กี่ไปย่างก็ได้ฝากถึงแฟนเขาเอา
เอา ไม่ตัวจากดูนะ ไปตายตายอีเปรต
เอาไม่ดีดิ
ไปตายตายอีเปรตอีเปรตอีเปรต
โอเคจัดเจนสองแปดพี่เน่นบุญ พี่มีอีกคำถามหนึ่งใครตอบก็ได้นะ อธิบายความหมายของคำว่าแควกให้พี่ฟังดิ
วันนี้ครับ
ครับวันนี้ครับวันนี้ครับ
เออทำตายเลยกัน
แย่งวันนี้ครับ
อันนี้ อันนี้อันนี้บันนี้แควกเออ
ลองลองชี้ก็รับชี้กันแย่งครับ
แล้วเลียดอะเลียด
ตอนเรียกกับปันนี้ครับ
วันนี้ครับ
ตีเดียว
อันนี้แควกแควกมันบื้อแควกวันนี้ครับ
แควกันปันนี้ครับแย่งเอากันนะครับ
ตึงเลียดอะ
เรียกกันปันนี้ครับ
เข้าใจนะ มึงเข้าใจนะคลิปกูทุกแบนไหมวะ ก็อีกคนก่อนเอาอธิบายความหมายอธิบายความหมายของคำว่าแควกมันหมายถึงอะไรแควก
แควกหมายถึงอะไร
เต้นเต้นนั่นดูดิ
เอาสุดล่อเอาสุดล่อเอา
ไม่ไม่รู้ผมไม่รู้ผมไม่เคย
เฮ้ยมึงต้องรู้แล้วเลย มึงต้องรู้แล้วมึงกอดคอซะแน่นมันนั้นมึงต้องรู้แล้วเลย
ไม่ผมไม่เคยแควกเขาตัก
อ้าวไอ้ยาไม่ลอยเลยอ่ะ โอเคก็คุณมากับน้องๆนี่มาเลยเลยไอ้ลัดเจโยไหมอ่ะ ไอ้ที่มันร้องเพลงไอ้ไก่จ๋าได้ยินไหมว่าเสียงไก่ โอเคไหมครับเพื่อนๆคลิปนี้พออ้อมปากอ้อมคอพอนะไม่ต้องยาวมากนะดูกันแค่ ดูเพื่อความสนุกสนานเพื่อความเพลิดเพลินนะไม่ต้องไปคิดมากคิดจ้าซาละในช่องมิสเตอร์ปอนั้นมึงฟันไปเลยไม่มีเอาเป็นว่าคลิปนี้แค่นี้แหละคลิปหน้าเจอกันไหมแล้วเจอกันไหมคลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์แล้วก็กด subscribe ช่องมิสเตอร์ปอนกันนะเจอกันไหมคลิปหน้าลาไปก่อน let's go.